พอดีบ่พอดีงามบ่อืมสบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel เนาะมื้อนี้นะเนาะเดี๋ยวบ่าวนากำลังสิไปซื้อเกิบนักเรียนเนาะซื้อรองเท้านักเรียนเนาะอ่าให้ลูกบ่าวนาเนาะเพอใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวนาคือเก่าเนาะเพราะว่าบ่ได้เจอบ่ได้พ้อกันนานพี่น้องเอ้ยบ่าวนาบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะมื้อนี้เนาะมีเวลาเนาะอ่าสิพาลูกไปซื้อเกิบอยู่อ่าอยู่บิ๊กซีไม่เรียกไม่เรียกอยู่บิ๊กซีเนาะตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวนาจะไปซื้ออ่ารองเท้าหรือว่าเกิบนักเรียนให้ลูกชายบ่าวนาเนาะซึ่งข้างในเนาะบ่าวนาสิบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันสิเป็นการรบกวนอ่าสถานที่เพิ่นเนาะแต่เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวบ่าวนามาให้เบิ่งเนาะพุ่นเนาะสองแม่ลูกพุ่นกำลังสิย่างไปเนาะโอเคเนาะเนาะเพราะว่ามันใกล้สิฮอดอ่าเปิดเทอมแล้วเนาะเราก็ต้องมาซื้อเครื่องนักเรียนให้เพิ่นเนาะโอเคเนาะไปกันเลยเนาะเดี๋ยวบ่าวนาสิบ่ได้ไปถ่ายข้างในเนาะเพราะว่ามันเป็นการรบกวนพื้นที่ของเพิ่นเนาะเดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวบ่าวนามาให้เบิ่งใหม่เนาะพอดีบ่พอดีงามบ่
มันเลาะ
โอเคนะแม่เนาะตอนนี้บ่าวนาก็ได้ออกมาข้างนอกกับบิ๊กซีเนาะซึ่ง <laughs> ได้ไอติมมา
กัดทางนี้เต็ม <laughs> ฮะ
เต็มปากเลย แล้วก็ทางของฝ่าฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ก็ได้อันนี้มาเนาะ เดี๋ยววันหน้าจะเบิ่ง นี่ตกแล้ว นี่พี่น้องซื้อของบ่ได้หลายบ่ได้ดอกเพราะว่า ตั้งใจมาซื้อเกิบให้ลูกเนาะมาซื้อรองเท้าเขาเฮียนให้ลูกเนาะ นี่ จับบอกมันดีๆบ้างล่ะ
จะได้เราออเดอร์
นี่พี่น้อง เป็นสไปเดอร์แมนนี่แล้วนี่สไปเดอร์แมนนี่ก็
ไม่ใช่ของใหม่ของเก่าใส่ไม่ได้ใช้ได้
ปีที่แล้วปีที่แล้วก็ซื้อเนาะเนาะก็เป็นสไปเดอร์แมนแต่ว่ามันเป็น มันใส่บ่ได้ปีเนาะเพราะว่าลูกบ่น่าใหญ่สูงขึ้นเนาะ ก็เลยใส่บ่ได้ก็เลยจะเป็นต้องมาใส่อ่า ซื้อใหม่
สามสิบ ที่ใส่ยี่สิบเก้า
ต้องมาซื้อใหม่เนาะ
อุ้ยเย็นเลยจ้ะ
ตอนนี้ก็นั่งท้ารถเนาะเพราะว่า เอ่อฝนก็ใกล้สิตกเข้ามาแล้วเนาะ อ๋อมืดครึ้มเลยเนาะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศบิ๊กซีนะบิ๊กซีก็อยู่เท่านั้นนะเนาะ มันน่ายางออกมาเนาะ มาเถอะ ผมน่าจะกินไอติมนี่ก็เลอะเปิดเปิดปากนี่
ลูกก็สิยิบเอายิบเอาอย่างเดียว
โอเคเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศพา ลูกชายมาซื้อเกิบหรือรองเท้านักเรียนเนาะเพราะว่า ปีนี้ก็อนุบาลสองแล้วเนาะปีที่แล้วอนุบาลหนึ่ง
ให้ดูหนูหน่อย
แล้วก็ปากหนูเลอะมากเลย กินไอติมอยากกินไอติมพี่น้อง แท่งละสิบบาท เดี๋ยวกินเบิร์ดก่อนทาน รอรถเนาะ เดี๋ยวกินด้วยลูกคนสิตกแล้วนะ นะ คนก็เหมือนมันเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เร็วๆ ให้แม่กินด้วยไหมพ่อกินด้วยไหม มา โอ้ อืม
กินไอติม
แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เนาะมักถามมาหน้าเข้ามาว่าเออแบบให้ลูกเรียนอยู่พี่แล้ว เวลาลูกใหญ่หรือว่าลูกอิหยังนี่สิเฮ็ดจั่งใดอะนะ ก็ ตอนนี้เนาะบ่น่าคิดว่าบ่น่าเอาเฮ็ดเป็นอย่างๆไปเนาะบ่น่าบ่คิดไปไกลขนาดนั้นเนาะ
เอาไปกินที่บ้าน
เพราะตอนนี้บ่น่าต้องการให้ลูกบ่น่าเรียนหนังสือเนาะ บ่น่าก็เฮ็ดตามที่บ่น่าคิดว่าให้ลูกบ่น่าเรียนหนังสือเนาะ อนาคตสิเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่อยากเว้าเนาะบ่อยากเว้าถึงอนาคตเนาะ แต่สภาพปัจจุบันนี่เนาะเฮาคิดว่า ให้ลูกเขาเรียนก่อนเนาะเรียนหนังสือได้ ได้เรียนหนังสือคือเด็กน้อยทั่วไปอะนะ ยังบ่คิดไกลขนาดนั้นเนาะก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะยังสิไปเว้าวางแผนแต่เฮาก็มีวางแผนไว้ในใจเฮาอยู่แล้วแหละแต่ว่า เฮาก็บ่แน่ใจมันสิได้หรือบ่เนาะก็เฮ็ดไปตาม อ่าตามอ่า สถานการณ์ในตอนนั้นๆเนาะ คือตอนนี้บ่นาก็คิดว่าให้ลูกบ่นาเรียนไปก่อนเรียนไปเรื่อยๆเนาะ เฮาก็บอกบ่ได้ว่าผิดพลาดนะเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิอยู่ พี่ จนฮอดมื้อใดหั้นนะ ไม่ไม่เฮาสิอยู่ อยู่พี่จนฮอดมื้อใดหั้นนะเฮาจำเป็นต้อง เฮาก็ วางแผนไว้ในใจแต่ว่ายังบ่รู้ว่า สิถูกคือเฮาคิดบ่นะแต่จริงแล้วอะ อ่าบ่น่าบ่ได้คิดไกลขนาดนั้นเนาะคิดแต่ว่า วันหนึ่งวันหนึ่งอะมันผ่านไปเนาะคิดว่าเฮ็ดวันนี้ให้ดีที่สุดก็คือ อยากให้ลูกบ่น่านี่มีการศึกษาในตอนนี้เนาะบ่ได้หวังไกลขนาดนั้นเนาะ เฮ็ดไปทีละอย่างเนาะเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวบ่น่าก็สิกลับห้องกันเนาะเนาะกลับมาซื้อ เอ่อเรียบร้อยเนาะ ก็ ก็สิขอลาไปก่อนนะเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่น่าขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับสบายดีนะลูกบ๊ายบาย
สบายดีตอนนี้อยู่กับแม่แกแกแนว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายพี่น้อง